วิธีการเพิ่มอัตราการไล่ตามของแฟนคุณ ไม่ใช่คุณเพิ่มกำลังแรงม้าไล่ตามเขามันคนละเรื่องนะครับ คำมันฟังคล้ายๆกันนะครับ แต่เกียรติยศและศักดิ์ศรีมันคนละเรื่อง เพิ่มอัตราการไล่ตามของแฟนคุณให้ตามคุณ ไม่ใช่คุณเพิ่มกำลังแรงม้าในการไล่ตามเขา ทั้งหมดวันนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าครูของคุณนะครับหรืออาจารย์ของคุณสอนให้คุณเป็นเหยื่อหรือสอนให้คุณเป็นในสถานการณ์ ข้อที่3ครับ วิธีการเพิ่มอัตราการไล่ตามของแฟนคุณ มันจะมี2 part นะครับข้อที่1คือ พฤติกรรมที่คุณต้องหยุดครับ อยากให้คนไล่ตาม คุณเนี่ยอย่าไล่ตามเขาครับ อย่าไล่ตามครับถ้าอยากให้ใครไล่ตามคุณคุณอย่าไปไล่ตามเขาครับ2ครับอย่าไปตามจิกครับ อย่าไปตามง้อครับ อย่าไปตามขอคืนดีครับจริงๆแล้วมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับพอดีวันนี้ครูคมไม่ได้เอาสไลด์มา ข้ออธิบาย support ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณส่วนหนึ่ง ของหมีครับ มนุษย์มันจะมีสัญชาตญาณหนึ่งของหมี สัญชาตญาณของหมีมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าอะไรวิ่งหนีมันจะวิ่งไล่ตามครับแต่มันแปลกมากครับถ้าอะไรวิ่งไล่ตามหมีหมีจะวิ่งหนีครับ ซึ่งมนุษย์มีสัญชาตญาณ ที่คล้ายคลึงกันครับเนื่องจากไอ้ก้านสมองเนี่ยมันจะมีความเป็น reptilian brain คล้ายคลึงกัน นะครับก็คือสมองสัตว์เลื้อยคลาน เพราะงั้นเนี่ยมนุษย์กับหมีเนี่ยมันเลยมีสัญชาตญาณที่คล้ายกัน คุณสังเกตไหมครับไอ้ช่วงสมัยที่เขาตามคุณใหม่ๆเขาคลั่งคุณใหม่ๆคุณยิ่งวิ่งหนียิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีหันไปดูเฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีมันวิ่งตามนะครับ บ้าไปแล้วมันวิ่งตามครับ แต่วันนี้พอสลับกลับกันครับพอคุณวิ่งไล่ตามเขาเกิดอะไรขึ้นครับเขาวิ่งหนีครับ พอคุณไล่ตามเขากลับวิ่งหนีครับ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ไอเนี้ย อันนี้คือคุณต้องหยุดครับ ถ้า เราวิ่งหนีหมีหมีจะวิ่งไล่ตามเรา แต่ถ้าเราวิ่งไปหาหมีหมีจะวิ่งหนีเราครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสัญชาตญาณ นะครับแต่ว่าชีวิตจริงไม่ต้องไปทำแบบนั้นนะครับ เผลอๆหมีบางตัวมันอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าคุณเนี่ยนะครับหรือว่ามันรู้สึกว่าแหมน่าทานจังเลยแล้วคุณวิ่งเข้าไปหามันนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำนะ <laughs> โอเคไหมครับนะ สองครับพฤติกรรม ที่ต้องทำครับ พฤติกรรมที่ไม่ต้องทำนะครับ กับอันที่สองครับคือพฤติกรรมที่ต้องทำคือเรื่องนี้ครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมมันมีคนสองกลุ่มบนโลกใบนี้ คนกลุ่มหนึ่ง ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผล กับกลุ่มที่สอง ยังไงก็ไม่ได้ผล นี่ครูคมสอนลูกศิษย์เนี่ย เกือบ500ชีวิตนะครับเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย ไอ้กลุ่มแรกที่ได้ผลเนี่ยเพราะ วางตัวถูกตำแหน่ง ที่จะได้รับของขวัญหรือได้รับรางวัล กับกลุ่มที่สองเนี่ยวางตำแหน่งไม่ถูกครับ นะครับเลยไม่ได้รับรางวัล วันนี้ครับถ้าคุณอยากเร่งอัตราการไล่ล่าของแฟนคุณ ที่เขาต้องวิ่งไล่ล่าเรา หนึ่งครับจงลดความสำคัญ เขาลงมาครับ ถ้าคุณอยากให้ใครไล่ตามคุณลดความสำคัญมันลงมาแต่อย่าบูชาเขาไว้บนแท่น สอนนักเรียนที่เป็นผู้ชายนะครับในการสั่งจิตผู้หญิง คุณตั้งใจฟังนะ ถ้าอีกฝ่ายเซนได้ว่าคุณเนี่ยขาดเขาไม่ได้ไปตื้อไปง้อเขาใช่ไหมเขาจะทำให้ความสัมพันธ์มี layer มากขึ้นคือมีข้อแม้มากขึ้นมีข้อต่อรองมากขึ้น ถ้าคุณยิ่งตามง้อใช่ไหมนะครับ ถ้าคุณให้ความสำคัญเขาครับ เขาจะสร้าง layer มากขึ้นเดี๋ยวหลายคนงงเรื่องนี้นะครับถ้าคุณไปให้ความสำคัญเขาเนี่ย คือพูดง่ายๆเขาจะเล่นตัวมากขึ้นพูดงี้ดีกว่า แล้วคุณต้องวิ่งไล่ตามเขาทั้งชีวิตครับ แต่ถ้าคุณลดความสำคัญของเขาลงมา คิดแค่นี้ครับว่ามันมีตาเรามีตามันมีหูเรามีหูมันมีปากเรามีปากมันมีหัวเรามีหัวมันมีแขนเรามีแขนมันมีขาเรามีขา มึงกับกูเท่ากัน ลดความสำคัญของเขาลงมา ถ้าเขาเซนได้ว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเขาเยอะแยะมากมายเขาเซนได้ว่าเอ้ยเราลำดับเดียวกันมันเสมอกันคุณมีค่าฉันก็มีค่าคุณมีทางเลือกฉันก็มีทางเลือกอีกฝ่ายจะรู้สึกกลัว และเทิดทูนคุณมากกว่าจำได้ไหมครับถ้าเรา acting เป็นว่าวิ่งหนีหมี หมีจะวิ่งไล่ตาม ลดความสำคัญของเขาลงมา คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลคือคนที่กังวล นะครับว่าเป้าหมายนี้มันสำคัญเงิน1 ล้านเนี่ยสำคัญนะครับต้องการได้ต้องการได้โอ้ยมันจะมายังไง ไม่ได้แล้วล่ะ นะครับเพราะอะไรครับ เพราะคุณมองว่า1 ล้านมันสำคัญแต่ถ้าคุณว่ามันไม่เห็นสำคัญเลยสุขสำคัญกว่าแต่ถ้าได้ก็เอา มันมา หนึ่งลดความสำคัญของเขาลงมาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าอยากให้ใครวิ่งไล่ตาม แต่ยิ่งคุณไปวิ่งไล่ตามเขาคุณไปเทิดทูนบูชาไว้บนแท่น มันดูถูก มันไม่ตาม นะครับ สองครับ โฟกัส คุณค่าครับนะครับสอนไปเมื่อสักครู่นะครับคุณค่ามีบ้างมี3อย่างปรับในตัวเองและจะยิ่ง double เสน่ห์ นะหนึ่งครับ คือ mindset ครับ สองครับattitude ครับสามครับนะคือเรื่องของ personality ครับ ถ้าวันนี้คุณต้องไปวิ่งไล่ตามใครคนใดคนหนึ่ง ให้เลิกทำ แล้วเอาเวลามานั่งตะไบเล็บสวยๆครับ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าฉันจะต้องโทรไปง้อเขาไปส่องเขาเลิกทำเอาเวลาไปอาบน้ำปะแป้งปะทินผิวทาครีมมาร์กหน้ามาร์กตาดีกว่าครับ คนมันวิ่งไล่ตามเราเพราะเราสร้างคุณค่า แต่มันไม่ใช่เกิดจากการที่คนวิ่งไล่ตามเราเพราะเราไม่สร้างคุณค่าและเรา ไม่โฟกัสตัวเอง และเราคาดหวังหรือเอาชีวิตไปฝากไว้กับเขาอย่างเดียวแล้วเขาจะไล่ตามไม่นะครับทุกคนอยากได้คนที่มีค่ามากที่สุดมาประดับไว้ในชีวิตของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า อยากให้เขากลับมาอยากให้เขาไล่ล่าเอาเวลามานั่งตะไบเล็บ เอาเวลามานั่งแต้มสีเล็บ เอาเวลาไปทำหน้าเอาเวลาไปจัดฟันเอาเวลาไปแต่ง สีจวีวันทำผมหรือใดๆก็ตามแต่ครับ ที่มันตรงกับ3ข้อนี้ครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือ อันนี้สำคัญนะครับข้อที่3ครับ คือการปล่อยวางครับ ปล่อยวางหมายความอะไรครับหมายความว่าวันนี้คุณต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน คุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองให้ได้ก่อนคุณต้องรู้ว่าคุณค่าของเรามีอะไรบ้างคุณต้องกอดตัวเองก่อนคุณต้องบอกรักกับตัวเองก่อนคุณต้องยิ้มให้กับตัวเองก่อนคุณต้องปลอบประโลมตัวเองก่อนต้องบอกฝันดีกับตัวเองก่อน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าคุณอยากมีตัวเลือกเข้ามาเยอะๆนะ mindset ของคุณคุณต้องคิดว่า ฉันอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมีความสุขที่สุด และถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตฉันนับว่านั่นคือกำไรนะ คุณต้องนับว่าคนที่เข้ามาในชีวิตอ๋อเป็นแค่ของแถมเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นแค่กำไรไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับ คุณจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายครับต่อให้คุณไล่ต่อให้คุณตามเพิ่มมันก็จะไม่ไปครับ เพราะ mindset มันจะแสดงออกซึ่งบุคลิกภาพแสดงออกมาทาง personality ครับ มันแสดงออกมาทางแววตามันแสดงออกมาทางรอยยิ้มมันแสดงออกมาที่มุมปากมันแสดงออกมาที่จริตจักร1 2 3 4ที่มันสอดคล้องกับ mindset วันนี้คนไม่วิ่งไล่ตามคุณมันผิดและมันพลาดมาตั้งแต่ mindset วิธีคิด คุณต้องปรับครับจำไว้ครับ บอกกับตัวเองให้ได้ครับว่าฉันสามารถมีความสุขได้ ด้วยตัวของฉันเองหรือด้วยตัวของฉันคนเดียวใครเข้ามาในชีวิตฉันนับเป็นกำไรชีวิต นะครับซึ่งถ้าใครจะเดินออกไปจากชีวิตของฉันฉันก็ไม่ได้รู้สึกขาดทุนเพราะฉันมีความสุขของฉันอยู่แล้วครับแต่พอมาเซตตรงนี้ของคุณพลาด คุณจะรู้สึกว่าใครที่เดินออกไปจากชีวิตคุณรู้สึกขาดทุน คุณรู้สึกว่าคุณสูญเสีย คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคงคราวนี้คุณเกิดอะไรขึ้นคุณเลยวิ่งไล่ตาม
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่า ความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ นิวเคลียส accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10 ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus Accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ